ไอทีแหกโค้งมาแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองฝึกพิมพ์คอมพิวเตอร์แบบง่ายๆ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเร็ว แค่ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวความเร็วจะมาเองครับ ก่อนจะพิมพ์เร็ว เราต้องวอร์มนิ้วก่อน พิมพ์ช้าๆ ไม่ต้องคิดมาก แค่ให้มือคุ้นกับแป้นพิมพ์ก็พอ ตอนนี้ผมจะพิมพ์ไปเรื่อยๆ ผิดบ้างไม่เป็นไร ขอแค่อย่าหยุดมือก็พอครับ พอมือเริ่มคุ้นแล้ว เราจะค่อยๆ เพิ่มความเร็ว ไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับ ลองพยายามไม่มองคีย์บอร์ด มองแค่หน้าจออย่างเดียว แค่นี้ก็ช่วยให้เร็วขึ้นแล้วครับ ขั้นนี้คือพิมพ์จากความคิดทันที คิดอะไรได้ก็พิมพ์ออกมาเลย ไม่ต้องสนใจว่าถูกหรือผิด สรุปง่ายๆ เลยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์เร็ววันเดียว แค่ฝึกวันละนิด เดี๋ยวก็เร็วขึ้นเองครับ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณอยากเริ่มฝึกพิมพ์มากขึ้น ก็ลองเอาไปฝึกตามกันดูได้นะครับ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเร็ว แค่เริ่มฝึกก็ถือว่าชนะตัวเองแล้วครับ ขอบคุณที่ดูจนจบ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวผมจะเอาเทคนิคง่ายๆ แบบนี้มาแชร์อีกครับ